เชี่ยนักวิทยาศาสตร์แม่งเอาปอดของคนดูดบุหรี่ไฟฟ้ามาผ่าเว้ย พบว่าสีแม่งเหมือนกับหมาดาเมเชียนเลยว่ะ ปอดมึงอ่ะก็เหมือนกับไอ้เครื่องกรองอากาศที่มึงซื้อมาใช้อ่ะ คือเวลามันทำงานอ่ะ มันก็จะเอาอากาศเข้าใช่ไหมว่าไม่ว่ามึงจะสูดหายใจเข้าไปหรือมึงจะดูดอะไรเข้าไปเนี่ย พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีไดอะแฟรมตอนแรกไดอะแฟรมมันจะเปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วปอดมึงอยู่อย่างนี้ พอมันมีอากาศเข้าไดอะแฟรมมันก็จะหดตัวลง แล้วปอดมันก็จะขยายเพื่อให้มันมีรูอ่ะให้อากาศเข้าไป ซึ่งอากาศที่เข้าไปอ่ะไม่ว่าจะปนเปื้อนอะไรนะ สุดท้ายแล้วมันจะต้องโดน กรองด้วยไอ้แผ่นแผ่นกรองอะที่เรียกว่า alveoli นะเหมือนไอ้แผ่นกรองอากาศอะที่มึงถอดออกมาแล้วมันจะมีฝุ่นเยอะๆอะเออ แต่อันนี้ปอดมึงเปลี่ยนไม่ได้นะ <laughs> คราวเนี้ยพอมันเข้าไปปุ๊บ alveoli อ่ะมันก็จะมีเมือกอยู่เว้ยมันก็จะทำการตรวจจับไอ้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วคราวเนี้ยมันก็จะปล่อยให้ออกซิเจนผ่านเข้าไป พอออกซิเจนมันผ่านเข้าไปอ่ะมันก็จะไปเกาะตัวกับฮีโมโกลบิน แล้วก็เข้าไปสู่เม็ดเลือดแดงที่ถูกกรองจากเม็ดเลือดดำมาแล้วนะ จากคลิปหัวใจคราวที่แล้ว แล้วมันก็จะไหลผ่านไปตรงหัวใจห้องซ้ายล่างอะเนาะ ไปสู่เส้นเลือดเอออร์ตาเส้นเลือดใหญ่ให้ร่างกายเราใช้ แล้วทีเนี้ยพอหายใจออกอะ ไอตัวเมือกที่มันเกาะจับคาร์บอนไดออกไซด์อะ เนี่ยตอนแรกตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะทำการบีบคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากรูที่เข้ามาปุ๊บพอบีบคาร์บอนไดออกไซด์ออกหมดปุ๊บ ปอดมันก็จะหดตัว แล้วก็กระบังลมก็จะปิดไว้เหมือนเดิมเหมือนฝาไหอะ แล้วไอ้บุหรี่ไฟฟ้ามึงอะเวลามึงดูดใช่ไหมมันก็จะมีสารระเหยเนี่ยเหมือนสะเก็ดไฟเนี่ยมันก็จะเข้าไปพร้อมกับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจน พอมันเข้าไปแล้วอะ เหมือนเดิมมันก็จะไปโดนเมือกตรง alveoli จับไว้เว้ย ซึ่งไอสารที่เข้าไปอะมันเรียกว่า propylene glycol เว้ย ไอสารเนี่ย เหมือนทอดปลาแล้วมันกระเด็นน่ะนะพอมันเข้าไปปุ๊บมันก็เหมือนเป็นความร้อนจุดๆๆๆอะ ไปเกาะอยู่ไอ้ตรงไอ้ alveoli มึงอะ แล้วคราวเนี้ย alveoli มึงอะตอนแรกมันก็จะเรียบๆดูดีๆใช่ไหมหลังจากนั้นอะมันก็จะเหมือนมดมดรุมกัดอะมดรุมกัดมันก็จะเป็นรูเป็นรูแหว่งไปเรื่อยๆแล้วพอ alveoli มึงอะมันมันกร่อนจนจนฟิลเตอร์มันอะไอตัวกรองอะมันขาด คราวเนี้ยมึงสูดอะไรเข้าไปนะเข้าร่างกายหมดไม่มีการกรองเว้ยแล้วก็ระหว่างทางอะไอสารระเหยพวกนั้นอะมันก็จะผ่านเนี่ย ตัวเยื่อบุมึงเข้าไปใช่ไหม มันก็จะไปเกาะตามผนังหลอดลมหายใจมึงอะ ก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นจุดๆๆๆๆร้อนๆน่ะ เออ แล้วมันก็จะกัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไร ลองดูดไปสักสิบสิบห้าปีอย่างเงี้ย เดี๋ยวคิดว่าอีกสักห้าหกปีก็น่าจะเริ่มมีมีงานวิจัยที่มาบอกแล้วอะว่าผลมันเป็นแบบนี้จริงๆไหม เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเพิ่งมาไม่กี่ปีเว้ย มันก็ยังไม่เห็นผลอะไรมาก เอาเป็นว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อร่างกายก็อย่าดูดมันเข้าไปเลยนะ หาอย่างอื่นดูดแทนดีกว่า คิดว่าฟินกว่าเยอะเลย